ขอถามนางสารพีหน่อย
ทำไมพี่
ตั้งแต่แกเกิดมาเป็นน้องฉันจนฉันเลี้ยงแกจนโตมาเป็นสาวขนาดเนี้ย
ทำไม
ฉันถามจริงๆวันวันหนึ่งแกคิดจะช่วยฉันขายของบ้างหรือเปล่า
โอ้พี่ฉันเห็นแกบ่นตั้งแต่เช้าเย็นๆทุกวี่ทุกวันเลยฉันก็ไม่เคยไปสักทีแกดูลูกน้องในร้านแกเนี่ยเดินเนี่ยจะเหยียบมาตายอยู่แล้วจะให้ฉันจะไปอยู่ตรงรูไหนฮะ
อ้าวก็ถ้าแกนะมาช่วยฉันสักคนหนึ่งใครคนไหนที่มัน ใช้ไม่ค่อยได้พี่ก็จะให้มันหยุดหยุดไปบ้าง พี่ใจเย็นๆสิพี่บ่นแล้วเคยทำบ้างไหมล่ะ ก็ใช่ก็รู้ว่าบ่นแล้วไม่เคยทำและดูสิเนี่ยดูแต่งตัวแต่งตัวสวยทุกวันไปหาผู้ชายทุกวี่ทุกวันใช่ไอ้ทาราน่ะมันไม่ได้รักแกผู้หญิงสวยๆที่ใส่ชุดนักศึกษาไปหามันเยอะแยะมันไม่สนใจแกหรอก นี่นางสารพี
อะไร
ที่พวกฉันว่าแกเนี่ยเพราะฉันรักและอีกอย่างเนี่ยพวกชาวบ้านเนี่ยเขาก็ติดฉินนินทาว่ามีน้องแบบเนี้ยมันน่าอายรู้หรือเปล่า
ทำไม ก็เรื่องของชาวบ้านมาสิ ไม่ได้สนใจเลยแล้ววันนี้ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันจะไม่ช่วยพี่ขายของหรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะไปหาพี่ทารา
มันจะไปอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่เลยสิ
ถ้าในเมื่อจะไปพี่ว่าพี่เตือนสั่งสอนดีๆและแกไม่ฟังยังจะมาเถียงถอดถอดนี้อีพวกนี้เดี๋ยวโดนด้วยเดี๋ยวจะไล่ออกเรียงตัวเลยคอยดูนะถ้าหากว่าแกน่ะถูกไอ้ทารามันหักออกมาวันไหนฉันเนี่ยอีสาหร่ายจะหัวเราะเยาะแกเป็นคนแรกเลยจำไว้ ระวังเถอะพี่
ไปเลย
น้ำตาน่าจะเช็ดหัวเข่าอย่าหาว่าฉันไม่เตือนแล้วกันแล้ว
ข่าวกูไม่ใช่ข่าวมึงไปแล้ว
ชมการแสดงกันต่อ